สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูตำป่นปลาช่อนนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ ปลาช่อนนะครับซื้อมาแล้วก็ให้เราทำการควักไส้ขอดเกล็ดแล้วก็ ล้างทำความสะอาดให้ดีด้วยเกลือนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาต้ม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพื่อดับคาวนะครับ เครื่องตำป่นนะครับก็จะมีพริกขี้หนู หอมแดงกระเทียมเดี๋ยวเราจะนำไปคั่วนะครับ มะนาวน้ำปลา ผงชูรส เกลือนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับเดาะเกลือลงไปเล็กน้อย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ ใส่ลงไปแล้วก็รอสักครู่รอให้สมุนไพรเราส่งกลิ่นหอมฉุยกันนะครับ สมุนไพรส่งกลิ่นหอมฉุยแล้วครับให้เรานำปลาช่อนลงต้มเลยครับ นำฝาหม้อมาครอบไว้นะครับ ปลาเราสุกแล้วครับ ตักขึ้นมาพักไว้ให้เย็น นำพริกกระเทียมหอมแดงลงมาคั่วนะครับ ต้องคั่วให้นิ่มเลยนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะใช้วิธีหมกใน ขี้เถ้านะครับ เวลาหุงข้าวเนาะ จริงๆแล้ว เวลาคั่วไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับทีนี้คุณแม่บ้านเขาใจร้อนอยากให้สุกเร็วเนาะก็เลยใส่น้ำมันไปนิดนึง โอเคได้ที่แล้วนะครับ ตักขึ้นมาพักไว้ให้เย็น แกะเนื้อปลาช่อนออกมานะครับ ระวังก้างนะครับเพราะก้างเยอะมาก พริกกระเทียมหอมแดงนะครับ เนื้อปลาช่อนครับ เนื่องจากผมแพ้ปลาทะเลนะครับ ก็เลย ใช้ปลาช่อนนำมาตำ ปรุงรสนะครับ ด้วยผงชูรส น้ำปลา มะนาวนะครับ รสชาติเนี่ยก็เอาตามชอบได้เลย เราจะใส่น้ำต้มปลาลงไป อันนี้ก็ตามชอบเหมือนกันนะครับ จะชอบแบบข้นๆหรือจะชอบแบบมีน้ำหน่อยก็แล้วแต่สะดวกเลย โอเค เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ เดี๋ยวขอไปจัดจานก่อนนะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาตำป่นปลาช่อนฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ทานกับผักต้มผักดิบ รับรองอร่อยถูกใจแน่นอนนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Teawtamjai.com ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ